สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีคำถามนะครับว่า ไอ้ต้นเนี้ย ต้องขอความรู้จากเพื่อนๆแล้วครับว่า มันคือต้นอะไร ใบมันจะมันๆนะครับ ใบมันจะมันๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือต้นอะไร แต่มันเป็นแฉก ขึ้นมาเป็นแฉกสวยงามนะครับ เพื่อนๆ ถามผู้รู้ผู้รู้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่ามันคือต้นอะไร แต่มันเป็นต้นไม้ที่น่าจะชอบแดด เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เกิดจากนกครับนกเป็นผู้นำมาในสวน <coughs> คงจะไปกินอะไรมาแล้วก็มาขี้ใส่แล้วมันก็ขึ้น ผมเห็นก็ลองเอามาปลูกดูก็เลยรบกวนเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีความรู้นะครับ หรือรู้นะครับ ช่วยตอบผมหน่อยนะครับว่ามันคือต้นอะไร ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ